สวัสดีครับผมช่างเบียร์ครับช่างเบียร์รีแมพโคราช วันนี้ผมมาอยู่กับรถ เป็นนิสสันครับนิสสัน อัมเมล่าครับ มาทำอะไรกับเราครับ รถคันนี้ รถโหลดครับแต่ง รถเตี้ยมาเลยครับสวยๆมีท่อมาใบหนึ่งรถเดิมๆครับ มาติดตั้งกล่อง MCU Max ครับ เป็นกล่องคันเร่งไฟฟ้าครับ พร้อมกับเดินหอบครับ อันนี้เปิดเดินหอบอยู่โหมดหนึ่งครับ ฟังเสียงท่อกัน ครับเลือกระดับได้นะครับ เพิ่มระดับ ก็มีเสียงให้เลือกหลายเสียงครับ แล้วก็ มีโหมด AI ครับมีโหมด AI โหมด กันลื่นไถลเวลาฝนตกนะครับ อันนี้คือโหมดคันเร่งไฟฟ้าครับตัว F สามารถเลือกคันเร่งไฟฟ้าได้หลายระดับครับแล้วก็มี AI ด้วยมี AI เลือกการวิ่งของเรา มี H นี่คือเดินหอบครับ ตัว L ผมไม่แน่ใจนะ <laughs> ว่าเป็นตัวมันมีตัว เขาเรียกว่าตัวกันขโมยนะครับ เวลาเปิดแล้วเหยียบคันเร่งไม่ได้ ตอนนี้รอบมาไวครับรอบมาไวมากครับอเมล่าแตะนิดเดียวมาแล้วครับ ตอนนี้เพิ่มคนขับเขาใช้เป็นระดับ 9 นะครับ มีทุกรุ่นนะครับสนใจติดต่อได้ครับเป็นคันเร่งไฟฟ้าครับสำหรับรุ่นเดิมอยากแรงครับอยากมีความรู้สึกว่าปูดปัดขึ้น ทักหาได้ครับสวัสดีครับ